สวัสดีครับ วันนี้เรามีเนื้อหาธรรมบรรยาย มันเกี่ยวกับเรื่องที่เราเจอเจอกันอยู่เลย เรื่องความไม่แน่นอนในโลกเนี่ย แล้วเราจะหาความมั่นคงจริง ๆ จากไหนได้บ้าง ในเนื้อหาที่ได้มามีพูดถึงคำทำนายเรื่องภัยพิบัติใหญ่ด้วยซ้ำ
อันนี้ยิ่งทำให้เห็นภาพชัดนะคะว่าภายนอกมันควบคุมไม่ได้จริง
ใช่ครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันหน่อยว่า แก่นคิดวจิหรือว่าหัวใจหลักของคำสอนนี้คืออะไร เกี่ยวกับการรับมือกับความไม่แน่นอน แล้วก็การหาความสงบข้างในใจเราเอง
ค่ะ หัวใจหลักที่พระท่านเน้นย้ำเลยก็คือ โลกนี้มันไม่มีอะไรที่มันคงที่ถาวรเลย หรือที่ในทางธรรมเรียกว่าอนิจจังอะค่ะ
อนิจจังความไม่เที่ยงนี่เอง
ใช่ค่ะ พอเราเข้าใจความจริงข้อนี้ลึกๆแล้วเนี่ย การที่เราจะวิ่งไล่หาความมั่นคงจากสิ่งนอกตัว ทรัพย์สินเงินทอง ชื่อเสียงตำแหน่งอะไรพวกเนี้ย มันก็ดูเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ
พอเข้าใจแล้วมันรู้สึกยังไงต่อครับ
จุดนี้ล่ะค่ะ ที่ท่านบอกว่ามันจะนำไปสู่ความรู้สึกที่เรียกว่านิพพิทาหรือความเบื่อหน่ายในทางธรรม
เบื่อหน่าย ฟังดูไม่ค่อยดีเลยนะครับ
อ๋อไม่ใช่เบื่อแบบซึมเศร้านะคะ แต่มันเป็นความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น จนทำให้เราเริ่มแบบหันมามองหาที่พึ่งข้างในใจตัวเองแทนดีกว่า
เข้าใจครับ แล้วที่บอกว่ามีการพูดถึงคำทำนายเรื่องแผ่นดินไหวสึนามิ อันนี้ก็คงเป็นตัวอย่างที่แบบชัดเจนมากๆเลยสินะครับ ของความไม่แน่นอนที่ว่า
ใช่เลยค่ะ
ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรานำเสนอตามเนื้อหาที่ได้มา ไม่ได้จะยืนยันคำทำนายนะครับ แต่มันก็ทำให้เห็นภาพชัดจริง ๆ ว่า ภายนอกมันคาดเดาไม่ได้ ควบคุมไม่ได้เลย
ถูกต้องค่ะ ซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงไปถึงประเด็นที่ว่า การใช้ชีวิตของคนทั่วไปที่มุ่งหาแต่ทรัพย์สินชื่อเสียง กับแนวทางของผู้มีปัญญาตามที่ท่านสอนนะคะ มันต่างกันยังไงครับ
ต่างกันยังไงครับ
คือท่านไม่ได้บอกให้ปฏิเสธสิ่งของทางโลกไปซะหมดนะคะ แต่ให้ใช้มันแค่เพื่อยังชีพ เพื่อประทังชีวิตไปวันๆ แล้วก็เพื่อเป็นเครื่องมือในการฝึกฝนจิตใจมากกว่า
อ๋อ ไม่ได้สะสมเพื่อตัวมันเอง
ใช่ค่ะ ไม่ได้ยึดติด แต่จะเน้นไปที่การสร้างสิ่งที่เรียกว่าสมบัติข้างในใจ
สมบัติข้างในใจ
ค่ะ ก็คือพวกสติ ปัญญาความสงบพวกเนี้ยค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วอะไรล่ะครับ ที่เป็นต้นตอจริง ๆ ที่ทำให้เราทุกข์ แม้ว่าเราจะพยายามหาความสุขจากข้างนอกแล้วก็ตาม
ในเนื้อหาที่ได้มาท่านชี้ไปที่2ตัวหลักๆเลยค่ะ คืออัตตา
อัตตา ตัวตน
ค่ะ ความยึดติดว่ามีตัวเราของเราจริงๆ กับอีกตัวคือตัณหา
ตัณหา ความอยาก
ใช่ค่ะ ความอยากได้อยากมีอยากเป็น ไม่อยากเป็น ไม่อยากเจออะไรแบบเนี้ยสารพัดความอยากเลยค่ะ
สองตัวนี้นี่เอง
ค่ะ อัตตากับตัณหานี่แหละตัวการหลักเลย เพราะมันทำให้ใจเราวิ่งพล่าน ไม่เคยพอใจ ไม่เคยสงบนิ่งได้จริงๆ
แล้วเป้าหมายสูงสุดที่ท่านพูดถึง อย่างคำว่าอมตะหรือนิพพานล่ะครับ มันคืออะไรกันแน่
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ คือท่านอธิบายว่า มันไม่ใช่การไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายทางร่างกายนะคะ อย่างที่บางคนอาจจะเข้าใจ
อ้าวเหรอครับ แล้วมันคืออะไรล่ะครับ
มันคือสภาวะที่จิตของเราเนี่ยเป็นอิสระอย่างแท้จริงแล้วค่ะ คือมันดับเหตุแห่งทุกข์ไปแล้ว
ดับเหตุแห่งทุกข์
ค่ะ ก็คือไม่มีกิเลสแล้วนั่นเอง ทั้งความโลภ ความโกรธ ความหลง แล้วที่สำคัญมากๆเลยคือหลุดพ้นจากความยึดมั่นในอัตตาหรือตัวตนไปแล้ว
อ๋อ
นี่แหละค่ะ คือความมั่นคงชนิดเดียวที่มันจะไม่เปลี่ยนแปลง เพราะมันไม่ได้เกิดจากเหตุปัจจัยภายนอก มันเลยไม่มีวันเสื่อมสลายไป
ฟังดูเป็นเป้าหมายที่สุดยอดมากเลยครับ แต่การจะไปถึงจุดนั้นได้นี่สิครับ เครื่องมือสำคัญคืออะไร ในเนื้อหาพูดถึงสติบ่อยมากเลยครับ
ใช่ค่ะ สติสำคัญมาก
มันทำงานยังไงครับ การที่เราแค่เฝ้าดูความคิดอารมณ์ต่างๆ ของเราเนี่ย มันจะช่วยได้จริงเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ สติเนี่ยคือการรู้ทัน
รู้ทัน
ค่ะ รู้ทันสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นในใจเราณปัจจุบันขณะเลย ไม่ใช่การไปกดข่มหรือไปตัดสินว่าดีไม่ดีนะคะ แค่เห็นมันตามที่มันเป็น
เห็นตามที่มันเป็น
ใช่ค่ะ เห็นความคิดมันผุดขึ้นมา เห็นอารมณ์มันเกิด แล้วก็เห็นมันดับไปด้วยตัวมันเอง เหมือนในคลิปที่ท่านเปรียบเทียบกับการดูฟองน้ำที่มันผุดขึ้นมาแล้วก็แตกไป
อ๋ออ๋อจำได้ครับ มีเปรียบเทียบกับประคองบาตรน้ำมันด้วย
ใช่ค่ะ อันนั้นก็ชัดมาก คือต้องตื่นตัวรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาไม่ให้มันหกเลยสักหยด การฝึกแบบนี้ซ้ำๆบ่อยๆนี่แหละค่ะที่มันจะค่อยๆทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าปัญญาขึ้นมา
ปัญญา นี่หมายถึงความฉลาดความรู้เยอะๆเหรอครับ
ไม่ใช่แค่ความฉลาดแบบทางโลกนะคะ แต่มันเป็นความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งในธรรมชาติของสิ่งต่างๆ
เข้าใจธรรมชาติ
ค่ะ คือเข้าใจจากข้างในเลยว่า เออทุกอย่างมันไม่เที่ยงจริง ๆ นะอนิจจัง มันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ตลอดไปนะ ทุกขัง แล้วมันก็ไม่มีตัวตนอะไรแท้จริงให้เราไปยึดถือเลยนะ อนัตตา
คือเห็นจากประสบการณ์ตรงไม่ใช่แค่คิดเอา
ถูกต้องค่ะ เห็นจากประสบการณ์ตรงที่เกิดจากการฝึกสตินี่แหละค่ะ
เข้าใจขึ้นเยอะเลยครับ ทีนี้การปฏิบัติเพื่อให้เกิดสติเกิดปัญญาเนี่ย มันต้องแบบสุดโต่งไหมครับ เพราะเห็นในคลิปพระท่านก็เล่าเรื่องที่เคยอดข้าวอดนอนด้วย
ประเด็นนี้น่าสนใจค่ะ คือท่านก็ชี้แจงชัดเจนนะคะว่า เป้าหมายจริง ๆ ไม่ใช่การทรมานตัวเอง หรือว่าทำให้คนอื่นทึ่งโอ้โหเก่งจังอดข้าวได้นานอดนอนได้
อ๋อไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่เลยค่ะ แต่ท่านใช้ความลำบาก หรือสถานการณ์ที่มันบีบคั้นพวกนั้นนะคะ เป็นเหมือนบทเรียน หรือเป็นห้องทดลองเพื่อดูใจตัวเอง
ดูใจตัวเอง
ค่ะ ว่าลึกๆแล้วเรามีความกลัวอะไรซ่อนอยู่บ้าง เช่น กลัวหิว กลัวเจ็บ กลัวตาย หรือมีความอยากคือตัณหาอะไรที่มันคอยผลักดันให้เราพยายามหนีจากความลำบากนั้น
อ๋อเหมือนใช้สถานการณ์มาขุดกิเลสตัวเองออกมาให้เห็น
ใช่เลยค่ะ คือใช้ทุกอย่างเป็นการเรียนรู้ มันคือการเดินตามทางสายกลางนั่นแหละค่ะ ไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป
แสดงว่าจริง ๆ แล้วการเรียนรู้ที่สำคัญที่สุด มันไม่ได้อยู่ข้างนอกตัวเราเลยสิครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ อันนี้เป็นข้อสรุปสำคัญมาก ๆ จากเนื้อหาธรรมบรรยายนี้เลย คือการเรียนรู้ที่แท้จริงเนี่ย คือการหันกลับมาศึกษาทำความเข้าใจกายกับใจของตัวเองนี่แหละค่ะ
แค่กายกับใจเราเองเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ท่านถึงกับเปรียบเทียบว่าถ้าเราเข้าใจตัวเองคนเดียวได้อย่างถ่องแท้ แจ่มแจ้งแล้วเนี่ย มันก็เหมือนกับเราเข้าใจโลกทั้งใบ เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนได้เลย
โอ้โห ลึกซึ้งมากครับ สรุปแล้วก็คือความมั่นคงที่เราตามหากันจริง ๆ เนี่ย มันไม่ได้อยู่ข้างนอกที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลย
ค่ะ แต่มันสร้างขึ้นได้จากข้างใน
จากการทำความเข้าใจธรรมชาติของจิตใจเราเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็รู้เท่าทันความคิดอารมณ์ด้วยสติและปัญญาที่เราค่อยๆ ฝึกฝนมาเนี่ยแหละค่ะ คือที่พึ่งที่แท้จริง ที่มันจะไม่ผันผวนไปตามสถานการณ์ภายนอกเลย
ฟังทั้งหมดนี้แล้วก็น่าคิดต่อนะครับว่าในเมื่อทุกอย่างมันไม่เที่ยง มันไม่แน่นอน แล้วจิตใจเราก็มีธรรมชาติการทำงานแบบนี้ แล้วไอ้คำว่าการเตรียมพร้อมที่เราพูดกันในชีวิตประจำวันเนี่ย
การเตรียมพร้อม
ครับ ในมุมมองแบบนี้แล้วจริง ๆ แล้วมันหมายความว่ายังไงกันแน่นะครับ